สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันอังคารนะครับ มาดูกันนะครับ คนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ วันที่ 26 นะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ 26 กันยาไปจนข้ามไปถึงเดือนกันตุลานะครับ คือวันที่ 2 ตุลาคม 2564 ดวงดีของคนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เชิญครับ
แทนแทน ดวงดีของคนเกิดวันอังคารดีจริงๆค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ การงานเนี่ยจะคือมีความก้าวหน้านะคะ มาจากการที่คุณทำงานเก่ง มีผลงานโดดเด่น หรืออาจจะหมายถึงว่า ตัว ถ้าหากยังทำงานเป็นลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างานเจ้านายนะคะให้ได้ทำ มอบหมายงานอะไรให้ทำแล้วคุณก็สามารถ ทำงานนั้นได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดจาหรือการติดต่อกับคนอื่นเนี่ยจะเป็นงานที่คุณสามารถทำได้ดีมากภายในอาทิตย์หน้านะคะ
อืม
หรืออาจจะหมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ถ้าอาจจะหมายถึงได้รับตำแหน่งใหม่นะคะ ได้รับการโปรโมท ได้รับการเงินเดือนขึ้นนะคะ มีลูกค้าให้ความเชื่อถือทำให้คุณมีหน้ามีตาในสังคม แล้วก็ผลงานเป็นที่โดดเด่น ได้รับความไว้วางใจจากทั้งลูกค้าเจ้านายนะคะ แล้วก็ความสามารถในการปรับตัวเก่งของคุณก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อาทิตย์หน้าที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ เรื่องคำพูดคำจาที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็การปรับตัวที่ให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ เช่นลูกค้าอาจจะต้องการให้คุณทำอะไรที่เป็น customize ที่แบบความต้องการเฉพาะตัวของเขา และคุณสามารถทำให้เขาได้ อันนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จโชคดีเกี่ยวกับห้องกับเรื่องการงานมากนะคะ ส่วนคำพูดของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเกี่ยวกับการงานหรือไม่เกี่ยวกับงานก็แล้วแต่อาทิตย์หน้าจะเป็นอาทิตย์ที่ คำพูดของคุณเนี่ยจะแบบมีเสน่ห์ ชักจูงใครหรือพูดอะไรให้ใครคล้อยตามเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่ทำได้แล้วก็พอทำได้แล้วเนี่ยเขาอาจคือถ้าคุณอยากจะขอความช่วยเหลืออะไรใครเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยคำพูดของคุณเนี่ยมันจะโดดเด่นมากสามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้เลยนะคะ
อืม อืม
ก็การงานดีการเงินดีสุขภาพแข็งแรงดังนั้นเรื่องงานเด่นมากๆภายในอาทิตย์หน้านะคะ
อืม วาจาเป็นทรัพย์นะครับ สัปดาห์หน้านี้ดีมากๆเลยคนเกิดวันอังคารนะครับ
ค่ะ
ถือว่าโชคดี เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วดวงร้ายหรือสิ่งที่คนเกิดวันอังคารต้องระมัดระวังจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับในสัปดาห์นี้ อืม สิ่งที่ต้องระวังนะครับ
อือหือ
จริงๆก็เป็นไพ่ดีอีกใบหนึ่งเนาะ แต่อาจจะหมายถึง เรื่องของ การ จริงๆมันไพ่มันก็ เป็นเรื่องคล้ายๆกับที่ด้านดีของคุณนะ ก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการ เจรจาติดต่อก็ได้นะ หรือการสร้าง connection อะไรต่างๆนะครับ อาจจะต้องนอกจากมันเป็นเรื่องที่ดีของคุณแน่นอนว่าสัปดาห์นี้เนี่ยการพูดการคุยของคุณเนี่ยนำความสำเร็จมาแน่ๆ แต่ก็อย่าให้มันกลายเป็นว่าเรามั่นใจตัวเองจนเกินไปนะครับ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเตือน คุณตอนเนี้ยสัปดาห์เนี้ยคนเกิดวันอังคาร ดวงมาทางดีๆมากๆแน่ๆ โดยเฉพาะการเจรจาการติดต่อ การสร้าง connection การสร้างสายสัมพันธ์ หรือการออกสังคมนะครับ คุณจะโดดเด่นสุดๆ ในด้านที่ดีของคุณ แต่ไพ่ขึ้นมาเตือนว่าขณะเดียวกันคุณสมบัติเหล่านี้ความชาญฉลาด ความคล่องตัวของคุณนะครับ ถ้าคุณไม่ระวัง ถ้าคุณเผลอ คุณมั่นใจจนเกินไป คุณกำลังจะประมาทได้ นะครับ อย่าให้ถึงขั้นประมาท หรือถ้าเกิดจะต้องเป็นช่วงเวลาสัปดาห์นี้ต้องทำเอกสารเซ็นสัญญาอะไรกับใคร ตรวจเอกสารให้รอบคอบนะครับ อย่าคิดว่า เรามั่นใจ เราแน่ เราเจ๋ง แล้วเราก็เซ็น ไปเลยนะครับ โดยไม่ดู condition หรือรายละเอียดต่างๆให้ดี โดยเฉพาะเอกสารสำคัญต่างๆนะครับ ระมัดระวังรอบคอบดีๆ เพราะมีโอกาสที่คุณจะมั่นใจหรือเชื่อมั่นตัวเองมากจนเกิน limit กลายเป็นความสะเพร่า กลายเป็นความประมาทที่อาจจะสร้างปัญหากับคุณเองได้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีๆมากๆนะ เพราะว่าเป็นไพ่ดีทั้งคู่ขึ้นมา ไพ่นี้มันก็เลยขึ้นมาเตือนว่าดีนะ อย่าให้ดีแตก ดีนะ อย่าให้ประมาทนะครับ อย่าพลั้งเผลอ อย่าเชื่อมั่นตัวเองมากจนเกินไป นะครับ นอกนั้นถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเมื่อกี้คุณกันบอกไปแล้วว่าโดยรวมสุขภาพแข็งแรงมากนะครับ อย่างมากก็อาจจะมี แขนเคล็ดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องยกมือนานหรือหยิบจับอะไรถืออะไรนานๆอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีกิจกรรมในสัปดาห์นี้ที่มันเกี่ยวข้องกับการต้องใช้มือถืออะไรอยู่นานๆตลอดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ากิจการงานของคุณหรือสิ่งที่คุณเกี่ยวข้องมันไปเกี่ยวกับอะไรที่มันต้องถือต้องใช้อยู่ตลอดนะครับ ก็ระวังนิดหนึ่ง แต่ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรมากมายนะครับ ส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะขึ้นมาเตือนเรื่องของความประมาทในความมั่นใจตัวเองมากเกินไปนะครับ ก็ระวังเรื่องพวกนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า คนที่เกิดวันอังคาร จะได้รับพรอะไรนะครับ ก็รับพรจากไพ่ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ สัปดาห์นี้ โอ้โห ตรงกันข้ามเลยนะครับ แต่จริงๆมันเป็นพรนะครับ ก็ต้องเป็นการให้พรนะครับ ไพ่ก็เลยให้พรว่า ขอให้คนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับไปไหนมาไหนขอให้มีแต่ความปลอดภัย นะครับแล้วก็ รอดพ้นจากเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับก็นับว่าขอให้ไพ่คงอวยพรว่าขอให้คนวันอังคารเนี่ยมีแต่ประสบความโชคดีในสัปดาห์นี้นะครับ ขอให้คนเกิดวันอังคารโชคดีครับ